ก่อน ก่อนนะ โอเคเริ่มเลยนะคะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะมาร่วมงานกับทาง
เราก็ดีใจมากๆครับเพราะว่าวันนี้น่าจะเป็น การได้ร่วมงานกับ JOOX ครั้งแรกๆเลยอะไรเงี้ยแล้วก็วันนี้เนี่ยมีศิลปินแบบมากมายเลยทั้งศิลปินไทยแล้วก็ศิลปินที่มาจากจีนแล้วก็ หลายๆที่อะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าดีใจมากๆ
แล้วเราเตรียมอะไรมาวันนี้แบบระเบิดเวทีเลยไหม
ผมก็ เตรียมเพลงที่ผมมั่นใจมากที่สุดเลย <laughs> ก็คือเขาแบบกำหนดมาว่าให้ทำโชว์อะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าผมเลือกสามเพลงที่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะทำให้คนดูสนุกที่สุดแล้วก็เรามั่นใจที่สุด
บรรยากาศข้างในบอกว่าตอบรับเราดีมากไหม
ก็ดูดีครับผมแต่ว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าตอนโชว์มันก็มีแบบจังหวะหลายๆจังหวะอะไรเงี้ยครับผมเดี๋ยวอาจจะต้องกลับไปดู replay อีกที
วันนี้จะได้รับรางวัลด้วย
ครับผม ก็ดีใจมากๆครับต้องขอบคุณทาง JOOX มากๆนะครับผมก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมได้รางวัลศิลปินที่แบบ breakthrough แห่งปีอะไรเงี้ยซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันมีความหมายกับผมมากเพราะว่าปีนี้กับปีที่ผ่านมามันค่อนข้างหนักสำหรับผมมากเลยในแง่ของไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ยที่แบบเจอปัญหาอะไรเงี้ยแล้วก็พอวันนี้เราผ่านมาได้แล้วแล้วเราก็ได้รับรางวัลนี้จาก JOOX ด้วยมันก็ ช่วยย้ำเตือนว่าเราก็ทำได้อะไรเงี้ย
เติมไฟเราไหมคุณเติมไฟเราไหม
<coughs> เติมไฟครับเติมไฟครับครับผม มาก
เอออัลบั้มใหม่ต้องออกหรือเปล่า
ๆกำลังทำอยู่ครับแล้วไม่แน่ใจว่าเร็วๆนี้ไหมแต่ว่าไม่น่านานเกินรอครับผม ก็ครับผม
แบบว่า ต่อ
เขาก็ฝากแฟนๆแบบช่วยรออีกนิดนึง
แล้วมันจะแบบยังไงมันจะเป็นกลิ่นอายแบบ jaylerr วริขาวที่ผ่านมาหรือว่าจะเปลี่ยนสไตล์มากน้อยยังไงแค่ไหน
เออ ผมว่ามันก็คงผสมความชอบของผมก็คือฮิปฮอป R&B อะไรเงี้ยแต่ว่าในด้านของแนวเพลงหรือว่าการพัฒนา ของตัวชิ้นงานนะผมว่ามันก็ อยู่ในขั้นตอนแล้วก็มันน่าแนวโน้มมันน่าจะพัฒนาแล้วก็โตขึ้นกับสิ่งที่ผมเคยทำมาอะไรเงี้ยเพราะว่าผมรู้สึกว่าพอในด้าน part เพลงอ่ะผมก็อยากจะให้เวลามันเยอะๆแล้วก็อยากจะพัฒนาเพลงของเราที่มันออกมาให้มันมีคุณภาพมากที่สุดที่มันจะเป็นไปได้อะไรเงี้ย
แล้วพูดถึง part เพลงเสร็จแล้ว part การแสดง
part การแสดงก็ตอนนี้ถ่ายทำอยู่ครับสองเรื่องครับผมน่าจะได้ชมกันประมาณ quarter 3 quarter 4ปีหน้า
เป็นอะไรยังไงบ้างนะ
ยังพูดไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้เลยเหรอ
เซ็นสัญญาไปแล้วเดี๋ยวผมโดนปรับเดี๋ยวช่วยขายไหมฮะ
แล้วผลงาน ผลงานล่าสุดของเราเลยดีกว่าผลงานการขึ้นดอยของเรา
ครับผม
เออ
ก็ไป
เป็นยังไงบ้างเป็นไงบ้าง
ขึ้นดอยกับพี่มาร์ทมาครับไปขึ้นภูสอยดาวมาแล้วก็ได้ถ่ายทำ YouTube ด้วยแล้วก็ลงทางช่องมีนาคมครับผมก็ ถือว่า feedback ดีมากๆแล้วก็ผมรู้สึกว่าก็ตามอ่าน feedback ครับผมแล้วก็ผมก็ดีใจที่ทุกๆคนแบบว่าสนุกไปกับพวกเราอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็เป็นครั้งแรกของทั้งผมแล้วก็พี่มาร์ทด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่า เราไปเพื่อที่จะ เหมือนปลดปล่อยตัวเองแล้วก็เก็บภาพไว้เป็นความทรงจำอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมีคนชอบเยอะแฟนๆชอบแล้วก็แฟนก็บอกเลยว่าแบบได้เห็นมุมใหม่ๆที่ไม่เคยเห็นจากผมกับพี่มาร์ทอะไรเงี้ยก็ดีใจครับผม
ก็คือทริปต่อไปก็คือจะมาเลย
ก็
อาจจะยัง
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 แต่มาแน่ครับแต่ว่าอาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้ครับผม
อ่าแล้วเราคิดไหมตอนที่เราไปขึ้นดอยเห็นว่าตอนแรกไม่ได้จะไปดอย
เออ ผมว่ามันตั้งต้นตรงที่ว่าอยากจะหาเวลาพักสักหน่อยไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเพราะว่าเอาจริงๆผมก็ไม่ ได้พักมาค่อนข้างสักพักหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็มันเป็นจังหวะเหมาะพอดีที่ช่วงนั้นนะก็ได้เจอกับพี่มาร์ทค่อนข้างบ่อยแล้วก็เลยคุยว่าแบบเอ้ยพี่มาร์ทมีรายการปล่อยเกาะอะไรเงี้ยเอออยากไปออกอะไรเงี้ยไปด้วยได้ไหมอะไรเงี้ย พี่ประมาณก็เออมาแล้วก็มาจบที่ภูสอยดาวครับผม
แล้วมันเขาเรียกเออมันได้พลังจริงๆ
มันได้พักไหมเพราะว่ามันขึ้นไปแล้วก็ลงมาได้พักผ่อน
มันก็ได้พักนะครับเพราะว่าผมนอนตั้งแต่2 ทุ่มผมนอนประมาณ11 ชั่วโมง
โอ้
ก็ต้องขอบคุณทีมงานผมด้วยที่แบบว่าช่วยจัดพวกยาอะไรเงี้ยก็กินยาคลายกล้ามเนื้อก่อนนอนก็ช่วยได้เยอะ
เออ
ถ้าไม่กินน่าจะตาย น่าจะลงไม่ได้
เออ เจ๋งได้ อ่ะ
อ๋อฝากผลงานด้วยนะครับเร็วๆนี้น่าจะทั้งเพลงนะครับก็น่าจะได้ฟังกันเร็วๆนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ
มา
โปรเจกต์ของปีหน้าเร็วๆนี้ก็น่าจะ announce แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานผมด้วยนะครับ